สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Free Fire นะครับไม่ได้รีวิวกิจกรรมนานนะครับกลับมารีวิวสักหน่อยแล้วกันคืนนี้มีกิจกรรมดีๆมาเยอะแยะเลยนะครับขอแบบไม่ลงไม่ลำไม่ลีลาเลยแล้วกันเนาะ เราไปดูที่กิจกรรมแรกนะครับเป็นกิจกรรม top up นี่ นะครับกิจกรรม top up รับเป็ดขิด top up รับเป็ดขิดผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็ดขิดคือเป็ดอะไรเป็ดตายหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันมีมาสองอย่างนะครับสองไอเทมก็คืออันนี้ Banana Dagger นะครับเป็นมีดบินนะครับ Dagger ก็คือมีดบินนะครับเวลาเราถือก็จะประมาณนี้เท่จัดถือกล้วยไอ้เหี้ยผมว่าได้อยู่นะ เออ เติมหนึ่งเพชรนะครับอันนี้แค่เติมหนึ่งเพชรผมว่ามันน่ารักดีนะใช่ผมชอบต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับ Bathing Ducky นะครับก็คือเป็ดขิดอาบน้ำ นั่นแหละเป็ดเป็ดขิดอยู่ในอ่างอาบน้ำ น่ารักชิบหายเลยนะครับแบบโคตรน่ารักเลย เก้าสิบเก้าเพชรนะครับก็คือเติมเก้าสิบเก้าเพชรปุ๊บแล้วเราจะได้ทั้ง banana อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ด้วย เนาะเป็นเขาเรียกว่ากล่องดวงใจ ใช่เก้าสิบเก้าเพชรนะครับสองอันแรกก็น่ารักแล้วอ่ะอู้เราไปดูอีกอันนึงนะครับก็คือสิ่งที่ผมใส่อยู่ตอนนี้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับก็นี่ไง มันกลับมาแล้วนะครับชุดนี้มันกลับมาแล้ว เป็นชุด แอล ดี พี ดี นะครับเขาเรียกว่าทรชนคนปล้นโลกเออเนาะอันนี้จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับผมมีทั้งสองชุดแล้วนะครับชุดผู้ชายก็คือใส่อยู่หน้าล็อบบี้เมื่อกี้ เนาะเราสามารถแลกเป็นโทเค็นแล้วโอ้โห น่าจะประมาณร้อยโทเค็นนะครับผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ากี่โทเค็นแต่ผมว่า หนึ่งร้อยแหละเนาะเรามาดูข้างในกล่องมันมีอะไรบ้างโอ้โหมีชุดผู้ชาย อืมชุดผู้ชายนี่ผมยังไม่มีผ้าปิดปาก ผ้าปิดปากก็ค่อนข้างโอเคเสื้อนะผมว่าเสื้อนะเท่อยู่นะครับน่าเก็บแล้วถ้าอันนี้ผมยังไม่มี เฮ้ยอันนี้อะไรอัตราการยิงบวกระยะโอ้ยอัตราการยิงบวกระยะ เฮ้ย เชี่ย ดี เราขอดูหน่อยสิโอ้โหแปดสิบอะ แปดสิบชุดนี้ก็แปดสิบแต่ท่านี้สี่สิบห้าเรา ถามว่าท่าโอ้ถ้าผมเก็บหมดเนี่ย เอาสุดเอาทรงอยู่นะถ้าสมมติว่าเราจะเก็บหมดอะจริงก็คือแพงอยู่อะแล้วก็ไอ้วอลผมว่าไอ้วอลมันเท่ดีว่ะ ไอ้วอลทรชนไหนขอดูหน่อยสิโอ้ย แทบจะไม่ค่อยได้เห็นใครใส่นะครับผมผมจะเก็บไว้ นะครับผมจะเก็บไอ้พวกนี้เพราะว่า มันจะเป็นของแรในอนาคตนะ นี่อันนี้คือชุดผู้ชาย เวลาอยู่หน้าล็อบบี้นะครับก็จะประมาณนี้ ส่วนชุดผู้หญิง อืมอันนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะครับเวลาอยู่หน้าล็อบบี้ เนาะเวลาอยู่หน้าล็อบบี้แล้วก็ ถือคาตานะ ผมก็ว่ามันก็เท่ดีนะน่ารักดีครับมันเป็นของแรนะครับเอาลงแรงเอาไปเล่นแบบเก็บโค้งเก็บขั้นอย่างเงี้ยผมว่าชุดนี้ก็เท่ดีนะครับแต่ถ้าใส่ไฮไลท์ก็ค่อนข้างจะ แปลกๆหน่อยนะครับต้องเป็นไฮไลท์แบบแนวแปลกแนวใหม่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องกันดีกว่านะครับผมอยากได้กล่องอยู่พอดีแล้วก็ขออนุญาตใช้สูตรเตี๋ยวผมมี เจ็ดพันหนึ่งร้อย เพชรเอ้ยแต่ว่าอืมผมเราจะสุ่มดีไหมแบบ ผมขออนุญาตดู Lucky Royale ก่อน ยี่สิบห้าเพชรกี่กล่องดี เออกี่กล่องมันถึงลดยี่สิบกล่องลดห้าร้อย โอเคผมขออนุญาตซื้อสักสี่สิบ แปดร้อยเพชรนะครับ แปดร้อยเพชรไปดูกันว่าเราจะหมดเท่าไหร่ เอ้ยเราจะได้เท่าไหร่นะครับแต่ผมว่าน่าจะได้ Woodpecker อยู่นะ ขออนุญาตเปิดหนึ่ง เอ้ยหนึ่ง โอ้โหเปิดหนึ่งก็ได้หนึ่งงั้นเปิดสามสิบแปดก็คงได้สามสิบแปดอุ้ยได้เบิ้ลว่ะ เออตอนนี้กำไรอยู่ ยังคงกำไรโอ้โหได้หัวผู้หญิงอะไรแย่เลยนะ โอ้ยมีห้าเมื่อกี้มีห้า อุ้ยสิบมาโอ้ยได้เจ็ดสิบแปดละโอ้ย โอเค ก็โอเค เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดเราสามารถแลกได้โอ้โห ได้แค่ Woodpecker ไม่ได้ท่า ได้แค่ Woodpecker ดิ แต่ไม่ได้ท่าอัตราการยิงบวกระยะเหรอ อัตราการยิงบวกระยะเหรอผมว่าก็ก็ดีนะ แต่ผมอยากได้ของพวกนี้ด้วยดิ ถ้าเก็บหมดผมว่าทุกคนว่าผมจะเสียสักเท่าไหร่ ถ้าแลถึงมีไปมันก็ เอาเป็นว่าผมจะเอา ผมจะเอาไอวอล อู้ แล้วก็ถ้า อืมเอาหมดอะ <laughs> เอาหมดอะแค่นั้นแหละ นี่ไง เชย มาว่านี่ก็เป็นท่านะครับแล้วก็ เราโอ้โห โอเค อีกสักแปดร้อยจะเป็นอะไรไปล่ะ ใช่ปะ อีกสักแปดร้อยจะเป็นอะไรไป เนี่ยผมว่ารอบนี้ได้ มาเลย โอ้โห โอ้โหไม่มีห้าให้กูเลย <laughs> ไม่มีห้าให้กูเลย เชี่ย ไป อุ้ยมีสิบมีห้าอุ้ยได้เก้าสิบสามนี่ไงโอ้ย โอ้แล้วได้ท่า อุ้ยได้สิบ เชี่ย นี่ไง โอ้มาว่ะผมได้นี่ละเออแต่ชุด ทุกคนว่าทุกคนว่าชุดว่าไง ผมว่าชุดมันสวยนะครับแต่ว่าผมมีชุดหลายอย่างที่ใส่อยู่ละนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเอาปืนกระบอกนี้ดีกว่า เชื่อแต่ปืนกระบอกนี้ ถามว่าปืนมันดีไหมผมว่าปืนมันดีนะครับแต่ผมกลัวว่าวันหนึ่งมันจะมีปืนที่ดีกว่านี้อาจจะเป็นแบบยังไงอะอัตราการยิงหนึ่งแม่นยำหนึ่งอะไรเงี้ยเออว่า ผมว่า Woodpecker ยังอีกนานนะครับเพราะว่า เพราะฉะนั้นผมจะเอา Woodpecker แล้วกัน แปดสิบ โอเค เรียบร้อย นะครับเราหมดไปประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เพชร หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก หนึ่งพันหกร้อย เพชร <laughs> คำนวณเลขผิด ขอโทษทีนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้แหละนะครับชุดใหม่ใครสนใจอะไรยังไงก็ ไปเอากันได้นะครับผมว่าไม่น่าแพงน่าจะประมาณพันเพชรพันเพชรได้แน่นอนนะครับสำหรับใครที่ดวงดีนะนะดวงไม่ดีก็ได้นะดวงไม่ดีผมว่าก็น่าจะได้ พันเพชรใช่สำหรับวันนี้มีแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับไม่ได้เจอกันนานก็ สวัสดีครับ